กำแพงวัด ผมสร้างธรรมะ เป็นไม้พยุง ไปเห็นอยู่โลกทิพย์ งามระยิบระยับ ตายไปแล้วคนไม่เสียดายชีวิต เพราะเห็นที่อยู่ บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้รับผลดี เราปลูกทุเรียน จะกลายเป็นเงาะ ไม่ได้ มันแย้งเหตุ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อย่าไปเชื่อนักหมอดู หมอดูมันก็ไม่รู้ ว่าตัวเองจะรวยเมื่อไหร่ ศาสนาให้เชื่อบุญ ให้เชื่อบาป บาปมีจริง บุญมีจริง นรกมีจริง